ต้อนรับเข้าสู่รายการเปิดประตูสู่มหาวิทยาลัย Teen Style on ที วี เจอกันยามดึกแบบนี้แน่นอนนะครับ ว่าจะพาน้องๆไป strong ในทุกแง่มุมของการศึกษากันเลยทีเดียวครับ ช่วง Open House วันนี้นะครับ พี่จีจี้ก็ยังคงปักหลักกันอยู่ที่คณะแพทยศาสตร์จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย จะเป็นอย่างไรกันบ้างไปติดตามดูกันต่อเลยครับ
น้องๆ คะ นี่ก็มาถึงวันที่สองแล้วค่ะ ของการติดตามชีวิตกว่าจะเป็นคุณหมอที่นี่เลยค่ะ คณะแพทยศาสตร์จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยค่ะ ซึ่งเมื่อวานนะคะ เราก็ได้เห็นถึงการเรียนการสอนตั้งแต่ปีหนึ่งถึงปีสามแล้ว วันนี้เนี่ยพี่จีจี้เลยขออาสาพาน้องๆ มาดูกันต่อเลยดีกว่าค่ะ ว่า สาม ปีสุดท้ายที่นิสิตแพทย์จะต้องได้เจอกับผู้ป่วยจริง ๆ มันจะเป็นยังไงนั้นเนี่ยเราไปติดตามกันดีกว่าค่ะ และอย่างที่พี่แบงค์บอกไปเมื่อวานนะคะว่าวันนี้เนี่ยเราจะมีรุ่นพี่ปี ห้า พาพวกเราเดินชมในช่วงของชั้นคลินิก ซึ่งเป็นการเรียนการสอนตั้งแต่ปี สี่ ถึงปี หก เราอยู่กับเขาแล้วค่ะ นี่เลย
ครับ สวัสดีครับ
ที่แรกที่เราจะไปเราไปที่ไหนกันดีคะ
อ่าดูด้านหลังเลยครับชื่อเราชื่อศูนย์พัฒนาทักษะทางคลินิกนะครับ
แล้วที่นี่เขาทำอะไรข้างในกันบ้างคะ
อ๋อข้างในเหรอครับก็จะเป็นการฝึกซ้อมหัตถการและการตรวจร่างกายกับหุ่นนะครับเพื่อให้เรามีความพร้อมก่อนที่จะไปตรวจกับผู้ป่วยจริงให้รู้ขั้นตอนต่างๆนี้ให้เรียบร้อยก่อนนะครับ
อื ม ก็เหมือนเป็นว่าได้ฝึกก่อนก่อนที่จะไปเจอของจริง
ใช่ จะได้มีความมั่นใจด้วย
โหพี่แกคะทำไมในห้องนี้มันดูสลัวสลัวมืดมืดๆอะคะ
อ๋อก็ห้องนี้นะครับเป็นห้องการฝึกการตรวจตากันนะครับเขาบอกว่าดวงตาก็เป็นหน้าต่างของหัวใจเนาะดวงตาเนี่ยก็เป็นที่ที่เอาไว้บ่งบอกว่าผู้ป่วยเนี่ยมีโรคอะไรอยู่ภายในได้เพราะฉะนั้นการตรวจตรงนี้ก็จะทำให้เรารู้ก่อนก่อนว่าเอ้ยเอ้ยคนผู้ป่วยจะเป็นโรคอะไรนะแล้วสุดท้ายพอเจอจริงๆแล้วจะได้อ๋อนี่เลยที่เราเคยดูมาแล้วอืมแล้วก็จะมีอุปกรณ์มีแผ่นภาพบอกว่าเป็นโรคต่างๆมีโรคอะไรบ้างก็จะได้ดูแล้วก็คุ้นชินนะครับ
อ๋อ อืม อย่างนี้มันเหมือนของจริงมากๆเลยหรือเปล่าคะ
อ๋อก็เหมือนค่ะอันเนี้ยมันก็จะเป็นเหมือนแผ่นฟิล์มแล้วก็จะมีรูปจำลองอะค่ะของโรคต่างๆให้เราดูอะค่ะ
แล้วถ้าสมมติว่าเราตรวจเจออันไหนที่เหมือนกับโรคนี้เนี่ยแน่นอนคุณเป็นโรคที่ชื่อยาวๆแบบนี้ <laughs> คือต้องจำให้ได้หมดเลยป่ะคะเนี่ย
ค่ะก็ต้องจำให้ได้อะค่ะ
เยอะมากเลยนะ เป็นคุณหมอนี่เหนื่อยมากๆเลยนะคะน้องๆ น้องๆ คะ ได้ยินจังหวะการเต้นของหัวใจของพี่จิจี้ไหมคะ ที่เขาเรียกกันว่า heartbeat อะค่ะ แต่ว่าเสียงหัวใจมันเต้นแล้วขนาดนี้จะเป็นโรคอะไรหรือเปล่าคะเนี่ย
อ๋อไม่ใช่ครับพี่จีจี้ยังก่อนครับเสียงที่เราได้ยินอยู่นะครับเป็นเสียงของเจ้าหุ่นแซมครับ
อ๋อ
นี่หุ่นตัวนี้ครับ
หุ่นตัวนี้
ใช่ฮะ
มันเป็นหุ่นที่อะไรนะคะ
เป็นหุ่นที่สามารถจะจำลองเสียงหัวใจครับเสียงท้องแล้วก็เสียงของปอดนะครับเพื่อให้พวกเรานิสิตแพทย์ได้มาเรียนรู้ครับครับ
อืมแล้วแบบนี้ใช้เครื่องมืออะไรในการฟังในการวัดอะคะ
ปกติแล้วนะครับแพทย์ของเราเนี่ยเราก็จะตรวจร่างกายกันโดย stethoscope ครับซึ่งคือเจ้าสิ่งนี้ฮะตอนแรกนะครับเราก็ต้องดูก่อนนะครับว่าเราจะฟังอะไรนั่นเองฮะหลังจากที่เราดูแล้วว่าเราจะฟังอะไรอย่างเช่นปอดเนี่ยอยู่ตรงไหนหัวใจอยู่ตรงไหนนะครับเราก็จะวาง ส่วนนี้ครับของ stethoscope นะครับเข้าไปที่จุดจุดนั้นเองครับเพื่อที่จะได้ฟังเสียงนั้นได้
อื ม
เราก็จะฟังเทียบกันสองข้างนะครับว่ามันเท่ากันไหมนะฮะ
อ๋อคือถ้าเกิดความผิดปกติมันก็อาจจะไม่เท่ากัน
ใช่ใช่แล้วครับ
พี่เกดค่ะช่วยด้วยค่ะตอนนี้เกิดอุบัติเหตุแผลฉีกพี่จิจี้จะตายไหมคะเนี่ย
อู้ งั้นเรารีบเข้าไปห้องข้างในกันเถอะครับเราข้างในกำลังเรียนเย็บแผลกันอยู่เลย
อ๋อห้องเย็บแผลเหรอคะ สวัสดีค่ะอย่าอย่าเย็บแผลเอาเอาเอานี่เอาแผลหายแล้วงั้นเอาเป็นว่าเย็บกับหุ่นแบบนี้คืออันนี้คือทำมาจากอะไรคะมันคืออะไรเอ่ย
เป็นแผ่นสังเคราะห์ค่ะ ก็จะทำเป็นชั้นๆ ให้มันเหมือนกับผิวหนังของคนจริง
อ๋อมันก็เลยมีหลายสีใช่ไหมคะน้อง
ๆใช่ ใช่ก็คือสีแดงก็จะเป็นกล้ามเนื้ออย่างเงี้ยค่ะ
ๆอ๋อแล้วมันจับแล้วมันแบบนิ่มๆหยีๆด้วยนะอย่างนี้อุปกรณ์ในการใช้ เย็บแผลเนี่ยมีอะไรบ้างคะ
ก็จะมีอันนี้ก็คือเป็น forceps ก็เอาไว้คีบผิวหนังค่ะ แล้วก็คอยคีบเข็ม ส่วนอันนี้ก็เรียกว่า needle holder ก็คือจะเป็นตัวเอาไว้จับกับเข็ม เข็มที่ใช้ในทางการแพทย์ก็จะเป็นเข็มโค้งๆอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็จะมีด้ายต่ออยู่กับปลายเลย
ค่ะ งั้นพูดถึงขั้นตอนในการทำดีกว่าค่ะเราต้องเริ่มจากอะไรคะ
ก็ขั้นตอนทั่วไปก็คือต้องทำความสะอาดแผลก่อนนะคะฆ่าเชื้อแล้วก็ปูผ้า จากนั้นก็คือเริ่มเย็บก็คือเราก็จะปักเข็มลงไปที่ฝั่งหนึ่งของผิวหนัง อันนี้ก็คือปักไปแล้วครึ่งหนึ่ง แล้วก็อีกครึ่งหนึ่งก็คือทำลักษณะเดียวกัน
โอ้โหพี่เกดคะตอนนี้พาพี่จีจี้มาอยู่ที่ไหนคะเนี่ยทำไมมันเหมือนโรงพยาบาลมากๆเลยอะคะ
ครับก็ถูกต้องแล้วล่ะครับตอนนี้เราอยู่ที่บริเวณหอผู้ป่วยโรงพยาบาลจุฬาลงกรณ์กันนะครับ
อ๋อแล้วที่นี่เนี่ยเขามีอะไรพิเศษบ้างอะคะ
จากเมื่อกี้นะครับที่เราได้ดูการเรียนกับหุ่นแล้วก็การฝึกกันเองไปแล้วนะครับต่อไปเราก็จะมาแนะนำเรื่องของการดูแลผู้ป่วยจริงกันนะครับ
ซึ่งเรียนกับผู้ป่วยจริงนี่คือได้เรียนตั้งแต่ระดับชั้นไหนคะ
อ๋อจะเป็นระดับตั้งแต่ปีสี่ปีห้าแล้วก็ปีหกเลยครับ
อ๋อคือสามปีสุดท้ายได้ปฏิบัติกับผู้ป่วยจริง
ใช่ครับ ครับ
แล้วแบบนี้ปีสี่ปีห้าปีหกเนี่ย เขาเรียนเหมือนกันไหมคะ
อ๋อ ก็ต่างกันนิดๆหน่อยๆครับปีสี่นะครับจะเรียนในเขาเรียกว่าของผู้ป่วยใหญ่อะครับก็คือเรื่องของอายุรกรรมสูตินารีเวชกุมารเวชกรรมแล้วก็ศัลยกรรมนะครับส่วนของปีห้าเนี่ยจะเรียนในหอผู้ป่วยที่เล็กกว่าเช่นจิตเวชตาหูคอจมูกอย่างนี้เป็นต้นนะครับ
ค่ะ อ๋อแล้วปีสุดท้ายล่ะคะ
แล้วปีสุดท้ายก็เป็นเหมือนเป็นการฝึกงานเหมือนคณะอื่นๆครับก็คือเพื่อมีความพร้อมที่จะออกไปเป็นแพทย์ต่อไปในอนาคตได้
อ๋อ ได้เตรียมตัวจริงๆเลยแต่ละปีก็มีความเข้มข้นที่ต่างกันเอาเป็นว่าตอนนี้เราขอตัวเข้าไปดูได้ไหมคะพี่เกต
ใช่แล้วครับ ใช่ ได้เลยครับโอเคครับ
ไปกันเลยค่ะ โอ้พี่เกตคะในห้องนี้เนี่ยมีพี่ๆพยาบาลเต็มไปหมดเขาทำอะไรกันนะคะ
อ๋อสถานที่แห่งนี้นะครับเขาเรียกว่า Nurse Station นะครับก็เป็นที่ทำงานของพี่พยาบาลนอกจากนี้ก็จะมีประวัติของผู้ป่วยที่เป็นข้อมูลที่สำคัญที่ใช้ให้สำหรับแพทย์ในการศึกษาก่อนที่จะเข้าไปพูดคุยกับผู้ป่วยจริงกันนะครับ
อ๋อ ก็เหมือนแบบว่าเป็นจุดเริ่มต้นก่อนการทำงานเลยเราจะได้เหมือนแบบว่ามาดูก่อนว่าผู้ป่วยเขามาจากไหนประวัติเป็นยังไงจะเข้าใจเขามากขึ้น
ใช่ ใช่ อ่าใช่เลยครับ ใช่ครับ
อ๋อ พี่เกดครับแบบนี้ทุกคนดูยุ่งมากๆเลยชีวิตประจำวันของนิสิตแพทย์อย่างพี่เกดเนี่ยเป็นยังไงบ้างคะ
ครับ ครับ ก็ต้องบอกว่าตั้งแต่เจ็ดโมงเช้าอะครับเราก็ต้องมาเริ่มงานกันเนาะก็เริ่มจากดูความเปลี่ยนแปลงของผู้ป่วยแล้วก็มาเยี่ยมกับผู้ป่วยจริงว่าเป็นยังไงบ้างที่เหลือก็แล้วแต่ว่าตอนช่วงนั้นเรากำลังเรียนอยู่ที่หน่วยไหนอาจจะเข้าห้องผ่าตัดไปออกตรวจผู้ป่วยนอกหรือว่ามีการเรียนการสอนแบบกลุ่มเล็กหรือมีการ present เรื่องงานวิจัยต่างๆนะครับ
โอ้เรียกว่าแบบว่าตารางเต็มแอดเนียเลยนะคะเนี่ย
อืม ใช่ครับแน่นเอียดนอกจากนี้นะครับหลังเลิกเรียนเราก็ไม่ได้จบที่สี่โมงเย็นเนาะก็จะมีการอยู่เวรกันต่อด้วยอ่าซึ่งสำหรับปีสี่ปีห้าก็จะอยู่ถึงราวๆเที่ยงคืนแต่ถ้าเกิดตอนปีหกเนี่ยก็อยู่ถึงเช้าอีกวันหนึ่งเลย
ค่ะ อ๋อ อ๋อโหเรียกว่างานหนักเลยนะ
อ่า หนัก หนักหน่วงมากเลยครับ เราก็จะมาดูประวัติของคณะแพทย์จุฬาจากสี่ยุคสี่สมัยกันเลยนะครับแต่ว่าเดี๋ยวขอเลือกอันเด่นๆสำคัญสำคัญมาให้ชมก่อนดีไหมครับ
ค่ะ
ครับอันนี้เลยครับรู้จักแฝดสยามไหมเอ่ย
พี่จี้เคยได้ยินนะคะพี่เกตแฝดสยามคือคนที่มีร่างกายติดกันถูกต้องไหมคะ
อ๋อถูกต้องแล้วครับอันนี้ก็โรงพยาบาลจุฬาของเรานะครับมีการผ่าตัดแยกแฝดสยามเป็นรายแรกของประเทศไทยเลย พี่จีจี้รู้จักเลดหลอดแก้วไหมครับคือเราจะมีการนำอสุจิอะครับของผู้ชายเนาะแล้วก็ไข่ของผู้หญิงมาปฏิสนธิกันนอกมดลูกนะครับหลังจากนั้นก็
อ๋อ
นำกลับไปให้อยู่ในมดลูกใหม่เพื่อช่วยเหลือแก้ไขในผู้ป่วยที่มีบุตรยากนะครับ
อืม อืมเรียกว่าสองวันนี้นะคะพี่จีจี้ก็ได้มาตามติดชีวิตของคุณหมอที่คณะแพทยศาสตร์จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย เป็นว่าอยากจะถามพี่เกตสักนิดนึงในฐานะที่ว่าเป็นไกด์พาทัวร์ของเรา
อ่า
แต่ว่าตอนนี้ก็อยู่ปีห้าแล้วถูกไหมคะ
ใช่เลยครับ
อีกแป๊บเดียวก็จะกลายเป็นคุณหมอเต็มตัว พี่เกตรู้สึกยังไงบ้างคะที่เราเนี่ยจะได้ออกไปใช้ความรู้ของเราที่ได้ร่ำเรียนมาสู่ประชาชนคะ
ก็บอกเลยว่าตื่นเต้นมากๆเลยครับอีกนิดเดียวก็จะจบแล้วก็หวังว่าความรู้ความสามารถที่เราเก็บสั่งสมมาตลอดเนี่ยจะเข้าออกใช้นำออกไปใช้ช่วยเหลือผู้ป่วยให้คนไทยทุกคนมีสุขภาพดีและแข็งแรงต่อไปนะครับ
โอ้โห เรียกว่าเป็นหมอเกตแต่ว่ามีความคิดที่น่ารักมากๆอย่างนี้ขอสมัครเป็นคนไข้ประจำไว้ก่อนเลยได้ไหมคะ
ได้เลยครับถ้าไม่กลัวนะ
เอา
อ่ะ
ไม่มีการพูดอย่างนั้น เอาเป็นว่าครั้งหน้านะคะพี่จีจี้จะพาไปที่มหาวิทยาลัยอะไรหรือคณะไหนเนี่ยก็อย่าลืมติดตามชมนะคะสำหรับวันนี้บ๊ายบาย
บ๊ายบาย